เหนื่อยมากเลยค่ะ ขวามือนี้นะคะ ก็จะไปหาเห็ดนะคะ แล้วก็ ไปน้ำตกนะคะแม่เคยพาไปแล้วนะ หลังบ้านเรามีน้ำตกด้วยนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมา ปิกนิกปิ้งย่างกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ปิ้งย่างไปนะคะ แล้วก็ ชมวิวเขียวๆ ชุ่มๆ แบบนี้ไปด้วยค่ะ เฮ้ย เหนื่อยมากค่ะทุกคนค่ะ เหนื่อยมากเลยนี่นะคะ ถึงจุดปิกนิกของเราแล้วนะคะ เราก็จะปิ้งย่างกันตรงนี้นะคะ หาอะไรกินนะคะ ก็เป็นมื้อ late lunch นะคะ early dinner ก็กินควบกันไปเลย2มื้อนะคะ ช่วยอดี้ เตรียมของก่อนค่ะ
ร้อนมาก
ร้อนไหม
ใช่
อันนี้เป็นปลาหมึกของแมวนะคะ ปลาหมึกมากับพริกนะคะ คนไทยเราอะเนาะปิ้งย่างบาร์บีคิวก็ต้องมีพริกตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปีกไก่หมักนะคะ ไส้กรอกนะคะ มีนี้ด้วย ข้าวโพดนะคะ แล้วก็มี ผักต่างๆนะคะนี่ แครอทพริกยงพริกหยวกอะไรก็ว่ากันไปนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หอมหัวใหญ่ด้วยนะคะ มายองเนสของอาดี้ด้วย แล้วก็ น้ำจิ้มสุกี้ของแมวด้วยค่ะ จะหมดละ เดี๋ยวกินให้หมดเลย เริ่ม เป็นกำลังใจให้กับอาดี้ด้วยนะคะ Can you do that?
Easy.
Easy, isn't it? ในระหว่างที่เรารออาดี้ก่อกองไฟนะคะ ก่อกองฟืนนะคะ เราก็มาเมาท์มอยกันนะคะ เพราะว่าเนตรนารีอย่างแมวนะคะ ก็ไม่ค่อยจะสันทัดเรื่องก่อกองไฟก่อกองฟืนสักเท่าไหร่นะคะ ก็ให้ลูกเสืออาดี้เนี่ยค่ะทำไปก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งเมาท์กันตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็นอาดี้ก่อกองไฟก่อกองฟืนด้วย อย่างนี้นะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราก็เมาท์มอยกันถึง เรื่องของ ประสบการณ์นะคะ ที่แมวเจอมานะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยแมวก็ยังไม่ได้ทำงาน ทุก ประเทศ หมายความว่ายังไม่ได้เช็คอิน ยังไม่ได้แบบตรวจสอบเอกสารของทุกๆประเทศหรอกนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเราเป็นคนไทยเนาะ ผู้ใหญ่ก็เลยให้เราเนี่ยไปอยู่ flight Bangkok นะคะ แต่แมวเนี่ยจะทำของ Swiss Air นะคะ เป็น LX นะคะ 108 จากซูริกนะคะ Destination Bangkok นะคะ แล้วก็ จะได้ทำของนาริตะด้วยนะคะ เพราะว่าเราพูดภาษาญี่ปุ่นได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีdirection ฮ่องกงด้วยก็เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวนี้ แล้วก็จะมีอเมริกานะคะสหรัฐอเมริกาเนี่ยหลาย destination เลยนะคะ แต่ว่าที่อยากจะเอามาเล่าและจะเอามาแบ่งปันให้กับทุกๆคนฟังนะคะ เนื่องจากว่ามีคนไทยหลายคนเลยนะคะ ที่เดินทางมาจากหลาย ๆ ประเทศนะคะ ไม่ใช่คนไทยที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์อย่างเดียวนะคะ ก็ อาจจะหลงลืมไปว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของ ประเทศไทยเราเนี่ยยังควบคุมนะคะในเรื่องของโรคติดต่ออยู่เนาะเพราะว่า ต่อให้แม้วได้ยินมานะคะว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยคือทางรัฐบาลนะคะได้ประกาศนะคะให้ ยุติการทำไทยพาสสำหรับคนไทยที่ถือพาสปอร์ตเดินทางไทยนะคะก็ไม่ต้องใช้แล้วนะคะแต่ว่าสำหรับลูกครึ่งบางคนนะคะที่น้องไม่มีพาสปอร์ตไทยนะคะแล้วก็ คนไทยเองที่มีพาสปอร์ตไทยแต่ไปอยู่ต่างประเทศนานแล้วนะคะก็อาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเปิดประเทศแบบ 100% ไปแล้วนะคะจริงๆแล้วยังไม่ได้ขนาดนั้นนะคะคือคนไทยที่ยังจะไปเมืองไทยเนี่ยยังจะต้องมีไทยพาสเนาะไม่ใช่ Thailand Pass แม้ว่าจะมักจะพูดผิด Thailand Passport กับไทยพาสนะคะใครที่เดินทางเข้าประเทศไทยในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะก็จะคุ้นหน้าค่าตากันดีนะคะกับไทยพาสนะคะคือเราจะต้องไปลงทะเบียนนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะว่าเราเนี่ยได้รับวัคซีนกี่เข็มแล้วอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในนั้นจะมีรายละเอียดบอกหมดเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราจะได้เป็น QR code มานะคะซึ่ง QR code ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องเอาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ air ground เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินนะคะในการที่จะบินเข้าไปในประเทศนั้นๆนั่นเองนะคะของประเทศไทยเนี่ยเราต้องการณตอนนี้นะคะไม่ใช่ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้นะโอ้โหเราต้องการเยอะเลยเราต้องการ โรงแรม quarantine นะคะเราต้องการ PCR test นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยคือง่ายขึ้นแล้วนะคะตอนที่เราเข้ามานี่คือใช้แค่ไทยพาสกับพาสปอร์ตนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็อาจจะยังต้องมีอยู่ในเรื่องของ insurance นะคะเป็นประกันสุขภาพเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าไปถึงเมืองไทยแล้วเกิดติดเชื้อขึ้นมาเกิดป่วยขึ้นมาเนี่ยก็จะมีประกันภัยตรงนี้นะคะคอยคุ้มครองอยู่นั่นเองนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยง่ายกว่าเดิมอีกนะคะก็คือว่าใช้แค่ไทยพาสตัวเดียวนะคะแล้วก็พาสปอร์ตสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะก็จะต้องตรวจ PCR ก่อนขึ้นเครื่องแค่นั้นเองนะคะแต่คนไทยหลายคนเลยนะคะที่ เรียกได้ว่าไม่ได้เรียกว่าตกเครื่องถ้าตกเครื่องคือมาไม่ทันถูกไหมคะแต่ว่า เอกสารไม่ครบแล้วไม่สามารถบินได้นะคะทางแผนกของแมวเนี่ยก็ ไม่สามารถช่วยแล้วก็ไม่สามารถอนุมัติให้บินได้จริงๆเพราะว่ามีหลายๆเคสเหมือนกันที่เรา ปล่อยให้บินไปถึงเมืองไทยแล้วนะคะเอกสารไม่ครบเขาก็ส่งตัวกลับมาที่ซูริกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยทาง ภาคพื้นดินของสวิสเนี่ยก็ต้องจ่ายนะคะทั้งค่าปรับที่ไปถึงเมืองไทยเนี่ยแล้วก็ผิดกฎด้วยนะคะแล้วก็ต้องจ่ายค่าโรงแรมค่าที่พักนะคะเสียเวลานะคะตั๋วเครื่องบินกลับมาที่ซูริกอีกนะคะดังนั้นคือมันก็เลยต้องมีการเช็คนะคะหลายๆครั้งเนี่ยมีหลายๆท่านนะคะเดินทางมาจากปลายทางที่อื่นนะคะแล้วมาต่อเครื่องที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะก็ ตอนที่ เช็คอินจาก ปลายทางมาไม่ได้บอกเขาไงว่า final destination หรือว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจุดหมายปลายทางเราเนี่ยคือที่ไหนนะคะอาจจะโชว์แค่ว่า อเมริกา ซูริก แคนาดาซูริกนอร์เวย์ซูริกสวีเดนซูริกอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้บอกเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินว่าเราอ่ะจะบินต่อเครื่องไปที่เมืองไทยนะคะถ้าเกิดว่าเราบอกแบบนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องขอดูเอกสารนะคะแต่ว่าพอมาถึงที่แมวเนี่ยก็เป็น Final Destination แล้วอย่างเงี้ยบางครั้งคือก็เสียใจจริงๆนะคะที่ไม่สามารถให้บินได้นะคะก็อยากจะบอกกับทุกๆคนไว้นิดนึงนะคะใครที่เกิดจะเดินทางช่วงนี้นะคะก่อนวันที่1มิถุนายนนะคะคนไทยนะคะพาสปอร์ตไทยนะคะหนังสือเดินทางไทยยังจะต้องเดินทางคู่กันกับไทยพาสนะคะสำหรับชาวต่างชาติก็คือยังเหมือนเดิมเลยนะคะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าหลังจากวันที่1มิถุนายนนะคะ2022นะคะคนไทยนะคะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยด้วยหนังสือเดินทางไทยพาสปอร์ตไทยนะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีไทยพาสแล้วก็คือเรียกได้ว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนั่นเองนะคะก็คือเดินทางกลับประเทศไทยก็สแตมป์เข้าไปเลยนะคะยกเว้นอยู่อย่างเดียวก็คือใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนอาจจะต้องตรวจ PCR หรือแอนติเจนก่อนบินนั่นเองอันนี้สำคัญมากเลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะต้องเตรียมตรงนี้ด้วยนะคะแต่คนที่ฉีดวัคซีนครบถ้วนแล้วนะคะ2หรือ3โดสหรือ4โดสก็แล้วแต่นะคะเข็ม boost ต่างๆเราสามารถที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะแล้วก็ใช้พาสปอร์ตไทยเนี่ยบินเข้าประเทศไทยได้เลยค่ะ โหตั้งหน้าตั้งตามากเลยนะคะ อันนี้นี่น่าจะเป็นแบบของคนก่อนหน้านี้เนาะเขาคงจะมาปิ้งย่างไว้อะไรเงี้ยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะน่าจะก่อนหน้าเรานานแล้วแหละตอนนี้มันเริ่มจะร้อนแล้วนะคะสรุปอาจจะไม่มีฤดูใบไม้ผลิแล้วนะทุกคนค่ะ โอเคค่ะที่ I waiting for you ค่ะ cheer you up it's going now. Yes, it's going right now. Just be patient. Are you hungry already?
No, it's not working well. I don't know why.
It's not working well อ่ะที่บอกอ่ะ But I think you have to be patient, my child. โอเคไหมคะ สามจุ๊บจุ๊บฟอร์มยอไว้ไหมคะ จุ๊บจุ๊บ ในระหว่างที่รอ ไฟติดนะคะ ก็ ชมวิว จาก เนินเขาหลังบ้านนะคะ ตรงนู้นเป็นแอลป์หมดเลยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะ มันเริ่มเย็นแล้วนะคะ บ้านแมวอยู่ทางนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เราเดินมาต๊อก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 อย่างนี้นะคะ ว่างๆก็นี่แหละค่ะ ไม่มีอะไรทำนะคะ ก็ เดินเล่น ชมสวนนะคะ ชมสนามหญ้านะคะ หลังบ้านไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ อันนี้อยู่ตรงมุมนู้น My dear, can I already have this sweet night?
Okay. Up. After I cut this downstairs and then bring it on here.
Yeah, you bring coal upstairs, right?
I cut out, bring coal here and put the grill also here.
Ah, yeah, I see. Okay. It's cool. It's good.
Okay.
หน่อยดิ
Have to be creative.
Super ค่ะ
Ah, wunderbar. Ein bisschen Panache ist immer gut.
หลายๆคนนะคะที่มาเช็คอินนะคะ แล้วก็มา boarding อยู่ที่หน้า gate นะคะ บิน Swiss Air กลับนะคะ ก็เจอแมวนะคะ แล้วก็ทักทายกันด้วยนะคะ น่ารักมากเลย หลายๆคนก็เข้ามากอดกันนะคะ หลายๆคนก็เข้ามาทักทายกันถามชื่อ บางคนก็แบบ เอ๊ะ เคยเห็นที่ไหนนะ นึกไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากๆเลยค่ะ แมวก็ดีใจนะคะที่ได้เจอกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่จะมาเที่ยวสวิสนะคะ แล้วก็บินสวิสแอร์นะคะ หรือว่าจะบินการบินไทยก็ได้ หรือว่าบินสายการบินอื่นก็ได้นะคะ ไม่แน่วันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเวรของแมวที่ไปดูแลคุณอยู่นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเดินทางอย่างปลอดภัยและมีความสุขนะคะ อยากจะให้เราเนี่ยได้มาเจอกันที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ ใครที่เขียนมาว่าแบบโอ๊ยพี่แมวขาน้องแมวขาถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากเจอพี่แมวอยากเจอน้องแมวที่สวิตเซอร์แลนด์จังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะเขียนไปหากันใน FB นะคะของเพจ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าแมวว่างตรงกัน แมวไม่ได้ไปที่ไหนนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ย แล้วแมวอยู่ที่สนามบินพอดีอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะมีเวลาได้นั่งทานกาแฟด้วยกันที่สนามบินนั่นเองค่ะ โห ตอนนี้พ่อบ้านแมวเป็นยังไงคะ ควันขโมงแล้วนะคะทุกคนค่ะ ดูสิคะ ควันแบบว่าขโมงแล้วนะคะ สงสัยว่าจะเริ่มน่าจะรับทานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอดีกันนะคะ Get ready soon ค่ะมาเดีย
ครับ
ว้าว เดี๋ยวไปช่วยอดีดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะไม่ได้กินสักทีถ้าอย่างนั้นนะ เรากำลังจะได้กินแล้วค่ะทุกคนค่ะ ไฟมันลุกแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ finally over dinner ไหมคะ
Soon, ครับ
We can have dinner soon.
First I want to have some coal from this fire,
อือฮึ
and then I cut this
อ่าฮะ
to use the grill like this.
ตอนแรกเรามีแบบว่าเป็นกึ่งสำเร็จรูปมาเตากึ่งสำเร็จรูปนะคะ ตรงนั้นนะคะ ที่แมว อวดที่บ้านเมื่อกี้นะคะ
Hopefully it works.
ใช้ไม่ได้เลยอะ
I don't know if it works.
สรุปอา ดี้คือต้องมาแบบก่อกองไฟแบบชาวป่าแบบนี้นะคะ ก็ดีเหมือนกันค่ะ ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงนะคะ ไฟแบบนี้เนาะแล้วก็วิวข้างหลังมันแบบนี้เนาะโหสวยงามจัง ตอนนี้นะคะนะคะอันนี้เขาก็เอาตะแกรงนะคะขึ้นมาอยู่บนถ่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิ้งย่างบนถ่านกันนี่ค่ะทุกคนค่ะอันนี้ค่ะ thank you very much ค่ะ Thank you so much ค่ะไม่ชัด
ใช่ครับ
Eating soon ค่ะ Yeah, but I do like this first.
So. Maybe too early, no?
No. It's okay.
Super. Yep. <laughs> Barbecue.
When we can eat?
<laughs>
When we can eat คะ
20-30 minutes. But finally we have some fire.
Get now.
I don't know why it didn't work before. They just say you have to burn the foil on the top and then it works. <laughs> But it didn't work anything.
I think so. It doesn't feel like this. น่ากินไหมคะทุกคน ว้าว
Where you put it? No space.
No, it's still space. It's like this.
No.
I put like this. นี่เป็นพริกของเรานะคะ พริกของเราจะใส่ตรงไหนดีคะทุกคนค่ะใส่ตรงนี้แหละ I need, my dear. I really need it. You know, right?
พริก ใช่
You know, right? But I love it so much.
ใช่ครับพริก
พริกค่ะ
You will turn the meat later?
Yes, I will turn later.
อ๋อโอเคครับ
Yummy!
<laughs>
Yummy!
Big barbecue. <laughs> Perfect.
Big barbecue! ตอนนี้นะคะก็ทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่พวกเราสองคนจะจรรีกลับบ้านแล้ว แต่ก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยนะคะ เราจะต้องแน่ใจนะคะว่าเราดับกองเพลิงของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยอดียก็เอาหินนะคะมาทับๆๆๆนะคะให้ ควันนะคะ แล้วก็ให้ไฟเนี่ยดับลงนะคะ แต่แล้วเราก็ นั่งรอตรงนี้มาสัก 15 นาทีแล้วนะคะ ก็มั่นใจแล้วล่ะว่าไม่มีเปลวไฟแล้วเหลือแต่ควันนะคะ แล้วบริเวณนี้มันจะเป็นบริเวณกว้าง กลางคืนเนี่ยก็จะหนาวเย็นนะคะ ฉะนั้นคือก็อาจจะไม่มี เพลิงไหม้อีกแล้วนะคะ แล้วก็พยากรณ์บอกว่าคืนนี้ฝนจะตกด้วยนะคะ ดังนั้นตอนนี้นะคะเราก็ต้องกลับบ้านค่ะดีค่ะ I would like to ask you something. Swiss people, we always like to do the barbecue.
ใช่ครับ especially in summer.
Especially in summer.
ใช่
Why?
We like to stay outside in summer. And also fall, if the weather is nice in fall.
Ah, yes, also in the fall, right?
Yeah.
อันนี้บอกว่าคนสวิสเนี่ยชอบมากเลยนะคะ หน้าร้อนจะต้องออกมา enjoy แสงแดดนะคะ ปิ้งย่างกันแบบโอ้สนุกสนานเลยนะคะ บางหาดเนี่ยก็จะเป็นแบบ naked beach ด้วยนะคะ ก็จะแบบแก้ผ้าแก้ผ่อนกันปิ้งย่างเลยนะคะ ก็มีนะคะ แต่ว่าแมวก็ไม่เคยไปนะคะ แล้วก็หาดแถวแถวบ้านแมวนะคะ ติดซูริก เซ หรือว่าทะเลสาบซูริกนะคะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้นะ ถ้าเกิดว่าว่างอีกอะก็อาจจะแบบเปลี่ยนบรรยากาศไปเป็นแบบ จกส้มตำอะไรอย่างเงี้ย ปิ้งไก่ หมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ริมทะเลสาบนะคะ แต่ว่าก็อาจจะรอมีเพื่อนมาเยี่ยมนะคะ เราถึงจะ ไปปิกนิกปิ้งย่างกันริมทะเลสาบ Next time I think we should do barbecue and some papaya salad
Ah, good idea.
belong the lake. What do you think?
ใช่ครับ
Can you spicy?
<laughs>
No?
ไม่กินเผ็ดครับ
ไม่กินเผ็ดเหรอคะ <laughs> โอเคค่ะ งั้นตอนนี้นะคะ เราสองคนก็ขอตัวลาจากทุกๆคนไปก่อนนะคะ ก็ถือว่าเอาเรื่องนั่นเรื่องนี้เนาะงานเงินมาเม้าท์มอยกันนะคะ เดี๋ยวใครนะคะอยากจะทราบเรื่องไหนนะคะ คือเรื่องงานใหม่เนี่ยแมวต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เยอะมากนะคะ แล้วแมวเนี่ยก็ พยายาม list แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องไหนก่อนเรื่องไหนหลังดีนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่านึกออกเรื่องใดก็จะเอามาเล่าสู่ทุกๆคนฟังนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ย อิ่มแล้วนะคะ กลับไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็สักพักก็นั่งดูทีวีตัดคลิปให้ทุกๆคนชมนะคะ แล้วก็จะเข้านอนแล้วนะคะพรุ่งนี้เราก็จะทำงานกันอีกนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม
กดไลค์กดติดตามครับ
กดไลค์กดติดตาม and bell ดิ้ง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 กดกระดิ่งนะคะ
ดิ้ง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 
แล้วก็กดแชร์ไปทุกคนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา ถ้าเกิดว่ายอดคนดูเราเยอะๆเนี่ย เรามีเพื่อนใหม่เยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะ แมวก็จะได้มีกำลังใจในการสรรหา topic ดีๆมาเมาท์มอยกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะโอ้ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย